สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Payday 2 และ mission ที่เรากำลังทำอยู่ในตอนนี้ก็คือ Ukrainian Job ซึ่งเป้าหมายของ mission นี้ก็คือ การเข้าไปขโมยมงกุฎของ Queen ที่ร้าน Jewelry Store นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
Remember, go in, get the tiara. Hit the store for more jewels if you feel lucky. The place is loaded, but watch out for guards.
เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่หน้าร้านร้านหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย
Remember, no civilians.
ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าหน้าร้านนี่ห้ามเข้านะครับ เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วก็สัญญาณเตือนจะแจ้งเตือนทันทีครับ เพราะฉะนั้นทางเข้าสำหรับโจรนี่นะข้างร้านเลยครับ เดินตรงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเช็คดูก่อนว่ามียามไหม มียามหนึ่งคนนะครับกำลังเดินมา แล้วก็เช็คจากด้านหลังว่าบนระเบียงนี้มีคนยืนดูอยู่ไหม เอาล่ะ เรามารอดักเก็บยามตัวนี้เลยดีกว่าครับ มายัง ไม่มา ไม่มาแล้วสินะ เสร็จ
Let's break some.
ใส่หน้ากาก ปุ๊บ นั่ง
Over here.
นั่ง นั่งนะ
Everything's good, just got a little lost for a second.
อย่าทำอะไรผมเลยครับ ผมยังมีลูกมีเมียต้องเลี้ยงดูอยู่ ปล่อยผมไปเถอะครับ โอเค หนึ่งคน สวิกไม่มี เดินเดินเดิน เช็คเช็ค มีไหม
Guard, don't get close.
นั่น หนึ่งคน เอาละเป้าหมายต่อไปของเรายืนอยู่ข้างหน้านะครับ โดนแน่ มาสิ
Guard over here.
มาสิ รอ ตอนนี้ต้องรอนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดยามตัวนั้นเดินมาเจอ ยามที่ถูกมัดอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นเรื่องแน่ครับ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ
I've got a guard.
ผมกลัวมากเลยเนี่ยว่ามันถ้ามันไม่เดินมานี่ จะทำยังไงเนี่ย
Guard over here.
เอาไงดีอะ ตรงนี้เลยดีไหม โห มีคนด้วยอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เก็บของ
I got it.
แม่ วันนี้อากาศดีเหมาะแก่การกลับบ้านไปตากผ้าสุดๆ โอ้ โอ้โอ้โอ้ อ๋อได้แล้วได้
Thinking about if I left my stove on.
แล้วได้แล้ว
Yeah, I think I left it on.
ปล่อยไว้งี้แย่แน่ ไปด้วยกันเลยแล้วกันนะ ไป มาด้วยกันนะ
They're all over the place.
อยู่นั่นอยู่นั่น เดินออกไปเดินออกไป เดี๋ยวออกไปแล้วเราก็น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ หิ้วมันมา เอาล่ะเราจะเอาไปหิ้วไปฝากไว้กับยามที่นั่งอยู่นะครับ พาศพเพื่อนมาฝาก ดูแลดีๆนะ อย่ากระตกกระตากไป ได้ครับ ต่อไป ไขกระจก เดี๋ยวมุมได้ละ เอาแล้วนะ พุชชุบ พุชชุบ เฮ้ย
Is that a knock? Jim, who's there?
ได้แล้ว ทีนี้มอนิเตอร์ก็เป็นของเราแล้ว ไว้นี่แหละ
Find the tiara.
ไขแม่ โอ้ ยามจะมาไหมเนี่ย ลุ้น แต่ก็น่าจะหมดแล้วนะ ไม่น่าจะมีเพิ่มแล้วนะเนี่ย
Guys, if you haven't found the tiara yet, you better find it soon.
เรามา ลุ้นกันดีกว่าครับว่า อันแรกเนี่ย
We're running out of time.
จะเป็นอะไร ถ้าเป็นมงกุฎนี่ก็ถือว่าโชคดีไป แต่โจรอย่างเราโลภอยู่แล้ว กล่องเดียวไม่พอแล้วครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว แงะ นั่นไงล่ะ สุดยอดเลยเก็บ
Check all the cases. Maybe it's there.
ลุย นั่ง
Down.
นั่งไป
Get down.
นั่งลงไป
Down on the ground.
เมามัด ยิงกล้องทิ้งจึก ไข กล่องนี้อีกอันหนึ่ง เสร็จ ตู้เซฟครบ
It just gotta be in there somewhere.
ซ้ำใบ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าด่านนี้เหมาะกับการปั๊มเวลปั๊มเงินมาก สำหรับท่านใดที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ หรืออยากจะเล่นด่านที่จบไวๆแล้วก็ผมแนะนำด่านนี้เลยครับ เพราะว่าเป้าหมายของภารกิจในครั้งนี้ก็คือการขโมยมงกุฎมา ซึ่งมงกุฎนั้นก็ถูกเก็บไว้ในตู้เซฟไม่ห้องใดห้องหนึ่งนี่แหละครับ อ่ะได้แล้ว โกยละจ้า ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ ตรงนี้มันจะไปได้ไหมนะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะมีตะแกรงกั้นเอาไว้นะ มีตะข่ายกั้นอยู่ จุ๊บจุ๊บโอ้ติดติดติด นั่นไง จริงๆด้วย ไปทางด้านหลังแล้วกัน เฮ้ย นาย เราได้ของแล้วนะ บ๊ายบาย โอกาสหน้าจะกลับมาหาใหม่นะ เอาแล้วนะ 1 2 3 ไปแล้วโว้ย วิ่ง จ้า อ้าฮ่าฮ่า ยูฮู
Okay, we're off. Vlad, and he'll get the revenge he wanted. I'm glad we could accommodate him.
เอาละ ครับก็จบไปกับ mission Ukrainian แล้วนะครับ
See you at the safe house.
หวังว่าทุกท่านคงจะสนุกไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ช่วยฝากติดตามผลงานต่อๆไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ